รายชื่อ23คนนะครับ11คนแรกสำหรับผมในระบบ 4-2-3-1 จะเล่นแบบไหนยังไงเดี๋ยวผมจะเลื่อนให้ดู แน่นอนนะครับผู้รักษาประตูก็ต้องเป็นกิติพงษ์ ภูเถาเชื่อจาก BG เซนเตอร์2คนผมให้เป็นกฤษดากาแมนครับ ยืนคู่กับพรรษาเหมวิบูลย์จะยืนฝั่งไหนก็ได้ครับแล้วแต่ และรายชื่อออกมาแบบนี้ ฉัตรมงคลเลืองธนโรจน์กับธีรทรบุญมาทันเป็นผู้เล่นตำแหน่งแบ็กซ้าย2คนที่เรียกเข้ามา ดังนั้นหลายคนธีรทรจะเล่นตรงไหนดีแบ็กซ้ายหรือมิดฟิลด์ดี ผมว่าชั่วโมงนี้ยังไงมาโน่ก็ต้องเอาธีรทรเล่นแบ็กซ้ายแน่นอน ฉัตรมงคล เก่งครับแต่น้องมาหาประสบการณ์แน่ๆอาจจะไม่ได้สตาร์ทเป็น11ตัวแรกตัวหลักแล้วเอาธีรทรมาเล่นกลางแน่นอนดังนั้นธีรทรผมปักที่แบ็กซ้ายแน่นอนแบ็กขวาผมว่านฤบดินทร์ สุพรรณบุรีรักษ์ก็ดีนะครับแต่ผมว่าชั่วโมงนี้นฤบดินทร์มิดฟิลด์คู่2คนผมให้เป็นพิธิวัฒน์คู่กับสารัต ไม่รู้ว่าจะมีใคร เห็นนอกเหนือต่างจากนี้หรือเปล่า ซึ่งก่อนหน้านี้ก็อาจจะมีนะครับ เจ้าต้าเจ้าเตอร์มาเป็นตัวสอดแทรกแต่ต้องยอมรับว่าชั่วโมงนี้ ฟอร์มของเมืองทองไม่ดี ยังไม่ดีเท่าที่ควรนะครับอ่ะมาแบบนี้นะ ที่เหลือข้างบนน่ะ สุประโชคสารชาติเล่นปีกอ่ะฟังก่อนนะเล่นปีก ปฐมพลเล่นปีก ชนะทิพย์เล่นเบอร์10และเบอร์9เป็นของ สุประชัยใจเด็ด ฟังนะครับหรือจะสลับแบบนี้ ได้หมด อ่ะยืนแบบนี้โอเคไหม ยืนแบบนี้โอเคไหม ไม่ได้ยินแบบนี้ครับวิธีและระบบวิธีการเล่นของ มาโน่ก็คงจะยึดแนวทางของ ไทยลีกเป็นหลัก ไม่ว่าจะเป็นการผสมผสานกันระหว่างของบุรีรัมย์ ผสมผสานกันระหว่างบุรีรัมย์กับ BG นะครับท่าเรืออะไรกลุ่มพวกนี้คือระบบวิธีการเล่นตอนนี้ มันเป็นแบบนี้ครับ และที่เห็นได้ชัดก็เป็นแบบนี้จริงๆ ถ้าฟุตบอลเอ็นมาฝั่งนี้ เนี่ยฝั่งนี้ก็จะมีปีก ก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหมฮะก็จะเปิดพื้นที่ริมเส้นด้านใดด้านหนึ่งไว้ให้แบ็กเติม แต่ถ้าเอ็นแบบนี้ มันมีโอกาสเป็นไปได้น้อย กว่าแบบนี้ เพราะอะไรครับ เพราะว่า แน่นอนครับ ธีราทรเขาไม่ได้เป็นนักเตะที่ ใช้พลังงานในการขึ้นลงแบบนี้ ถ้าระบบแบบนี้ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของนฤบดินทร์ และก็ปฐมพลก็จะหุบเข้ามาด้วย ซึ่งมันตรงกับสิ่งที่ปฐมพล ทำไมครับ ซึ่งมันตรงกับสิ่งที่ปฐมพล ถนัด หลายคนบอกเอาสุพนัททีแรกผมก็คิดว่าเป็นสุพนัท ทีแรกผมก็คิดว่าเป็นสุพนัทนะแต่ฟุตบอล มี2เกม และที่สำคัญฟุตบอลเล่น90นาทีที่มีการเปลี่ยนแท็กติกกลยุทธ์ได้5คน สุพนัทเหมือนตากับปฐมพลผมว่าโอเค การที่เอาปฐมพลลงก่อนและสุพนัทลงทีหลังมันก็อาจจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับทีมก็ได้ หรือจะเอาสุพนัทลงก่อนก็ได้แต่ ผมเลือกในตำแหน่งพื้นที่ระบบแบบนี้ ผมเชื่อว่าปฐมพล ทำหน้าที่นี้ได้ดีกว่าสุพนัท ในระบบที่ผมตั้งขึ้นมานะ ทำหน้าที่นี้ได้ดีกว่าสุพนัท เพราะปฐมพลจะเล่นในระบบนี้พื้นที่นี้ได้ดี นะครับ ดังนั้น ตัวผู้เล่นก็มีการยืดหยุ่นได้ สุภโชคก็คงจะต้องมาเล่นกับธีรศิลป์ใน กับชนาทิพย์ มีการสอดแทรกเติมขึ้นไปบ้าง ก็แล้วแต่ นะครับ หลักๆวิธีการเล่นจะประมาณแบบนี้หรือถ้าบอลไปฝั่งนู้น บอลไปฝั่งนู้น ภาพที่คุณจะได้เห็นก็จะคือแบบนี้ คุณอาจจะได้เห็นภาพนี้ แน่นอนครับอุ้ม เล่นกับบุรีรัมย์ทั้งฤดูกาลเนี่ย หลักๆคือมิดฟิลด์ดังนั้นการที่เอาพิธิวัฒน์ไปยืนมิดฟิลด์ฝั่งซ้าย นั่นหมายถึงอะไรครับพิธิวัฒน์ถนัดเท้าซ้าย มันเป็นบล็อกที่ลงตัว มันเป็นบล็อกที่ลงตัว ลงตัวไงครับในกรณีที่อุ้ม เข้ากลาง พิธิวัฒน์ก็มา support หรือ cover ตำแหน่งแบ็กซ้ายได้ มันเป็น บล็อกที่ลงตัว การจ่ายมาลายลึกการร่วมเล่นหรือปฐมพลบีบขึ้นมาหรือเปลี่ยนสวิตช์เปลี่ยนทิศทางการเล่นแล้วก็คอร์ส สุภชัยเข้าคือ วิธีการเล่นมันจะออกแบบนี้แหละ มันจะออกประมาณแบบนี้แหละผมบอกเลยจะออกประมาณแบบนี้นะครับมันจะออกประมาณแบบนี้นะครับมันจะออกประมาณแบบนี้ในเรื่องของการเล่น เป็นระบบวิธีการเล่น ที่ผมเชื่อว่ามาโน่จะดีไซน์แบบนี้ แน่นอนครับ11คนนี้ไม่ได้เล่นทั้งเกม อาจจะถูกเปลี่ยนตัวออกเร็วหรือช้า คือฟุตบอลเนี่ย ผมก็เลยจะบอกแบบนี้ว่า มันไม่ใช่ ในแท็กติกกลยุทธ์ในแต่ละช่วงของโค้ชที่ระบุลงไปเนี่ย ความเข้มมันต่างกัน สมมติเราใส่ตัวผู้เล่นตัวลุกเต็มแม็กหมดเลย ตัวลุกใส่ไปหมดเลยและทำอะไรไม่ได้ต้องการเปลี่ยนเกมต้องเอาชนะ ตัวที่จะลงไปเปลี่ยนเกมเอาชนะเขามันไม่มี ดังนั้นโค้ชหลายคนทั่วโลกครับ เขาเลือกที่จะ ใช้วิธีการ บริหารการจัดการตัวผู้เล่น ยิ่งในช่วงยุคสมัยที่มีการเปลี่ยนตัวได้5ตัวนะครับอย่าลืมนะครับไม่ใช่แค่ทีมเรานะที่เปลี่ยนได้5ตัวทีมเขาก็เปลี่ยนได้5ตัว ใช่ครับ ทีมเขาก็เปลี่ยนได้5ตัวดังนั้นก็ต้องมีรายละเอียดในการที่จะ ในจัดนะครับที่จะ จัดตัวผู้เล่นลงไป ตำแหน่งของปฐมพลน่ะอีกคนหนึ่งที่ผมน่าสนใจไม่ใช่สุพนัทด้วย ผมพูดถึงผมนึกถึงชานรงค์พรหมศรีแก้วซะด้วยซ้ำ ผมนึกถึงชานรงค์พรหมศรีแก้วซะด้วยซ้ำสำหรับผมนะครับผมนึกถึงชานรงค์พรหมศรีแก้วด้วยซ้ำสุพนัทเหมือนตาก็อาจจะไปอยู่ในโซน อีกกลุ่มหนึ่งอีกฝั่งเนี่ยฝั่งนี้ เนี่ยหรือแม้กระทั่งหน้าเป้า อย่าลืมนะครับว่าหน้าเป้า ตัวหลักๆก็สุประชัยใจเด็ดถ้าจะแทนได้ก็เป็นสุพนัทเหมือนตา ดังนั้น ตัวผู้เล่นสควอต23คนผมว่าโอเค ผมว่าโอเค ชานรงค์พรหมศรีแก้วผมบอกได้เลยนะครับเขาพร้อมนะ ผมว่าน้องคนนี้มันพร้อม นะครับนะครับ มันพอน้องพร้อมที่จะลงมาเป็นตัวเปลี่ยนเกมตัวสแปร์ เนี่ย11ตัวแรกสควอตแบบนี้ชานรงค์พรหมศรีแก้ว สุพนัทเหมือนตาสแปร์ไว้ ผมว่า เป็นการเรียกนักเตะที่สมบูรณ์ที่สุดระดับหนึ่ง แน่นอนราคาธีรศิลป์ขาดวรชิต แต่การขาดหายไป แต่ก็ต้องยอมรับก่อนว่า ไม่ได้ทำให้ทีมชาติไทย ชุดนี้ในสควอตนี้ ยุบ หรือเห็นความแตกต่างว่า ไม่ดี ธีรศิลป์เขา ช่วงหลังก็ไม่ได้เล่น90นาทีอยู่แล้วและข่าวก็ออกมาแล้วนะครับตามเพื่อนว่าทำไมถึงต้องใช้น้องแบบนี้ นะครับทำไมถึงต้องใช้น้องแบบนี้มีบดินทร์ผาลาเปลี่ยนตัวเปลี่ยนเกมอีกดังนั้นมันต้องมีตัวมันเปลี่ยนได้5ตัว และฟุตบอล เล่น2เกมดังนั้นส่วนตัวผู้เล่นจะจัดแบบไหนอย่างไรก็แล้วแต่11คนแรกสำหรับผม นี่คืออีกหนึ่งทางเลือกนะฮะ อีกหนึ่งทางเลือกของทีมชาติไทยในสู้ศึกคิงส์คัพครั้งนี้ แหมผมอดใจอยากเห็น ธีรศิลป์อยากเห็นชนาธิปเล่นกับเช็คแต่แล้วสิทิ ที่เปิดหัวไว้เยอะเลยนะครับนี่คือผู้เล่น11คนแรกนะครับ11คนแรกนะครับประตูไม่เกี่ยวประตูเยอะจังนะครับที่จะใช้ เกมแรกครับเจอกับมาเลเซีย ผมว่าสนุก เกมแรกเจอกับมาเลเซียนะครับ ซ้อมกี่วันซ้อม 2-3 วัน นะครับอ่ะมาคุยในเรื่องของการฝึกซ้อมในเรื่องของการฝึกซ้อม ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยสำหรับผมเนี่ย ถ้ารวมทีมซ้อมน้อย ก่อนหน้านี้สักปี2ปี ผมว่ามีปัญหาแต่ตอนนี้ผมว่า มันไม่ใช่ปัญหาหลักแล้วล่ะการซ้อมน้อยมันอยู่ที่ว่าการผสมผสานปรุงแต่งแล้ว เพราะนักเตะที่เรียกมาทั้งหมดคุณเชื่อผมไหมครับว่าคนที่ลงสนาม11คนแรกอ่ะก็จะคือคนที่ทำไมครับ คนที่เคยผ่านมือมาโน่แล้วทั้งนั้น มาโน่ไม่ได้เพิ่งเป็นโค้ชมาโน่เป็นโค้ชมา 2-3 ปีแล้ว2 ปีแล้วเนาะ ดังนั้น ระบบวิธีการเล่น ความเข้าใจในแท็กติกแน่นอนละซ้อมเยอะได้เปรียบ แต่ด้วยฟุตบอลลีกมันแน่นขนาดนี้ การซ้อมขนาดนี้มันก็ถือว่าเหมาะสมระดับหนึ่ง กับตัวผู้เล่นแต่ถ้าชุดนี้มาโน่เรียกมาในชุดใหม่หมดเลยนะผมบอกได้เลยว่า มาโน่บันเทิง มาโน่บันเทิงแน่นอน ยับแน่นอนแต่ครั้งนี้ดูรายชื่อสิครับ มีคนไหนบ้างไม่ได้ผ่านมือมาโน่ผ่านมือมาโน่หมดแล้ว และ11ตัวแรกที่ลงไปเป็นบุรีรัมย์กี่คนเป็น BG กี่คนเป็นนักเตะที่เล่นร่วมกันมาเกือบทั้งนั้น โดยมีผู้เล่นเจลีกมาสอดแทรก ผมว่ามันเป็นอะไรที่โอเคสำหรับทีมชาติไทยนะครับก็ยังไงเพื่อนๆก็ติดตามชมนะครับ อีกไม่กี่วันก็แข่งแล้วนะเปิดหัวกับมาเลเซีย
จากกั้นไม่อยู่นี่กั้นอยู่แล้ว คือฉี่ไม่ต้องเบ่งมากแล้วตอนเนี้ย
ไม่ต้องฉี่บ่อย ไม่ต้องเบ่งนาน ไม่ต้องทรมานเหมือนเมื่อก่อน
ฉี่สุดไม่ปวดไม่แสบโอ้ยอมรับตัวแอดโพสนี่ดีจริงๆ
แอดโพส
แอดโพส
แอดโพสสุดยอด
แอดโพรสผลิตภัณฑ์เสริมอาหารต่อมลูกหมากโต สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ไลน์ @add89